สวัสดีครับจากร้าน Cake and Baker นะครับวันนี้นะครับเราจะมาให้ชมวิธีการทำเค้กแบบพวงมาลัยนะครับซึ่งเป็นเค้กที่ทางร้าน Cake Baker เนี่ยนิยมได้รับการสั่งนะครับจากลูกค้านำไปให้แขกผู้ใหญ่นะครับหลากหลายรูปแบบนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเค้กแบบพวงมาลัยที่เป็นสีม่วงนะครับที่ลูกค้านิยมสั่งกันมากๆเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยร้าน Cake and Baker นะครับเราคือมืออาชีพด้านเค้กทุกชนิดนะครับไม่ว่าลูกค้าต้องการเป็นเค้กขนาดใหญ่เค้กวันเกิดเค้กสามมิติเค้ก photo เค้กเนยสดนะครับทางร้านรับทำเค้กทุกรูปแบบนะครับพร้อมบริการจัดส่งถึงมือลูกค้านะครับแบบ Delivery ทั่วประเทศนะครับสำหรับ สำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการจะสั่งเค้กสวยๆนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สาม สอง สอง หนึ่ง สอง สอง เจ็ด ได้เลยนะครับดูนะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาโชว์นะครับว่าในการทำเค้กพวงมาลัยแบบนี้นะครับจะต้องใช้ความชำนาญแล้วก็ใช้รายละเอียดมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับว่าเราจะต้องบีบนะครับครีมเป็นจุดเล็กๆนะครับสีต่างๆนะครับขึ้นลงสลับให้มีความสวยงามให้มีความเป็นลำดับเท่ากันนะครับเพื่อให้เค้กออกมาเนี่ยดูไกลๆเนี่ยก็จะดูเป็นเหมือนเค้กพวงมาลัยนะครับซึ่งเป็นสร้อยดอกไม้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องใช้ความชำนาญนะครับส่วนตัว รสชาติเค้กนะครับข้างล่างเนี่ยก็สามารถ ที่จะเลือกได้นะครับว่าต้องการเป็นเค้กแบบไหนรสชาติยังไงนะครับก็สามารถจะแจ้งกับทางร้านได้นะครับตรงกลางเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์เป็นรูปภาพหรือพิมพ์เป็นข้อความได้ทั้งหมดนะครับตรงนี้ลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยนะครับรสชาติเค้กข้างในเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าต้องการเป็นเค้กแบบเนยสดหรือต้องการเป็นเค้กรสชาติวานิลารสชาติไหนนะครับก็สามารถ ที่จะสั่งทำได้นะครับส่วนตัวสีนะครับก็สามารถเลือกได้นะครับว่าต้องการเป็นสีโทนไหนคุมธีมยังไงนะครับตรงนี้สามารถพูดคุยแล้วก็แจ้งกับทางน้องแอดมินของเราได้เลยนะครับว่าลูกค้าต้องการไปในโทนแบบไหนนะครับเราจะจัดทำให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ เค้กแบบนี้นะครับก็คือเป็นเค้กพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นเค้กที่ค่อนข้างเหมาะมากๆนะครับกับการให้เป็นแขกผู้ใหญ่หรือใช้ในการไหว้อย่างเงี้ยนะครับส่วนเค้กก้อนเนี้ยเป็นลูกค้านะครับที่เขาสั่งทำพายไปส่งให้ในงานวันครบรอบนะครับของพระพุทธรูปนะครับซึ่งอันนี้คล้ายๆเป็นของบวงสรวงอย่างนึงครับซึ่งก็มีลูกค้าสั่งทำแบบนี้บ่อยแล้วก็เยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าเค้กพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นเค้กมงคลนะครับแล้วก็จะได้ทานเป็นเค้กอร่อยๆอยู่ข้างในด้วยนะครับซึ่งมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับ สำหรับคนที่นะครับลูกค้าที่ต้องการจะจะได้ทำได้เออต้องการจะสั่งเค้กสวยๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อทางร้าน Cake and Baker ได้เลยนะครับ เพราะเรามีทีมช่างผู้ชำนาญงาน การสั่งทำเค้กแบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้เค้กสวยๆเนี่ย จะต้องสั่งจากร้านที่มีประสบการณ์นะครับ เพราะว่าถ้าเลือกร้านที่ไม่มีประสบการณ์นะครับ ก็จะทำให้ตัวงานออกมาเนี่ยไม่สวยตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งเรื่องพวกนี้ต้องใช้ประสบการณ์ในการทำมากๆเลยนะครับ ซึ่งร้าน Cake Baker เนี่ยเราค่อนข้างมีความชำนาญมากกับการทำเค้กทุกรูปแบบนะครับ เพราะเรามีทีม ที่ไปเรียนมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องการทำเค้กทุกชนิด ถ้าเกิดลูกค้าต้องการจะสั่งทำเค้กเนี่ยก็สามารถจะดูที่หน้าเพจได้เลยนะครับ ว่าเรามีเค้กแบบไหนบ้าง เอาเป็นว่าถ้านึกถึงเค้กก็ให้นึกถึงร้าน Cake and Baker นะครับ เพราะว่าเรามี เค้กที่ทำเนี่ยหลากหลายโชว์ผลงานไว้เยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็สามารถเข้าชมแบบแล้วก็ราคาเบื้องต้นได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เค้กแอนด์เบเกอร์ นะครับ สามารถดูที่หน้าเพจหรือดูที่ดู YouTube ได้นะครับ จะมีเบอร์โทรติดต่อ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ การทำเค้กแบบพวงมาลัยนะครับ หรือการสั่งเค้กแบบพวงมาลัยเนี่ยลูกค้าต้องแจ้งเรามานะครับว่า ต้องการเป็นคุมเป็นสีไหนนะครับ เป็นคุมธีมไหนเราจะได้จัดทำให้ตรงตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ส่วนเรื่องการจัดส่งนะครับ เราก็มีบริการจัดส่งให้หลากหลายช่องทางนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเรามีรถของทางบริษัทนะครับ ที่จะวิ่งไปส่งให้ถึงท่านได้ถึงที่เลยนะครับ ถึงจุดหมายเลย ส่วนลูกค้าอยู่ตามต่างจังหวัดก็สามารถจะส่งไปทางรถทัวร์รถตู้ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีรายละเอียดในการจัดส่งเล็กน้อยนะครับ ซึ่งลูกค้าต้องสอบถามเราเข้ามานะครับ Cake Baker เนี่ยเราเป็นร้านเค้กที่สามารถทำเค้กได้ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเค้กสามมิติ เค้ก photo เค้กพวงมาลัย เค้กแต่งงาน เค้กขนาดใหญ่รับทำทุกรูปแบบนะครับ ด้วยทีมงานผู้มืออาชีพนะครับ ส่วนเค้กพวงมาลัยเนี่ยก็จะเหมาะมากนะครับ กับการให้แขกผู้ใหญ่ หรือให้คุณแม่ก็ได้นะครับ เป็นเค้กแบบที่นิยมมากๆเลยลูกค้านิยมจะสั่งไปให้คุณแม่ในวันแม่นะครับ เนื่องจากว่าการให้พวงมาลัยเนี่ยอาจจะแบบดูไม่ได้ทานไม่ทานอะไรร่วมกันนะครับ แต่ถ้าเกิดสั่งเป็นเค้กพวงมาลัยเนี่ยก็จะสามารถทานเค้กอร่อยๆของทางร้าน Cake and Baker ไปด้วยกันได้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับส่วนเค้กพวงมาลัยแบบนี้นะครับ ก็มีหลายไซส์หลายขนาด ซึ่งลูกค้าก็สามารถจะสั่งได้ว่าต้องการไซส์ไหนนะครับ ซึ่งเราก็แนะนำให้ทำที่ขนาด ห้า ปอนด์ขึ้นไปนะครับ จะได้ขนาดประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าขนาดเล็กเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ออกมาไม่สวยงามนะครับ เค้กพวงมาลัยเนี่ยต้องการความสวยงาม ฉะนั้นสามารถสั่งทำเป็นเค้กที่มีขนาดใหญ่ๆ ก็จะทำให้เค้กออกมาดูเต็มดีนะครับ ฉะนั้นนะครับ สามารถมาสั่งเค้กแบบนี้ได้ที่ร้าน Cake Baker เลยนะครับ